เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม เอ๊ะ บางคนเนี่ยดูเหมือนมีโชคเข้าข้างอยู่ตลอดเวลาเลย วันนี้เราจะมาลองไขความลับจากหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า ฝึกสมองให้เรียกโชคครับ ซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้อาจจะเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของเราไปเลยก็ได้นะ ว่าจริงๆแล้วโชคเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของดวงซะทีเดียว แต่เป็นทักษะที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ครับ เอาละครับคำถามสำคัญแรกเลยที่เราต้องมาขบคิดกันก็คือ โชคเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุม และดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราเองได้กันแน่ ผมว่านะคำตอบของคำถามนี้นี่แหละครับ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อชีวิตไปเลยก็ได้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่แนวคิดแรก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ โชคไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือผลลัพธ์ที่เกิดจากการลงมือทำแล้วก็การเตรียมความพร้อมของเราเองล้วนๆเลย ถ้าจะให้นิยามกันแบบชัดๆเลยนะครับคำว่าโชคเนี่ยมันคือผลพวงมาจากความเชื่อข้างในลึกๆของเราเลย ที่เชื่อว่าเราคู่ควรแล้วก็มีความสามารถ พอเราเชื่อแบบนั้นปุ๊บ สมองเราจะเริ่มหาหนทางทันทีเลยครับ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ คือมันเป็นกระบวนการจากข้างในตัวเราเองเลย ไม่ใช่พลังลี้ลับอะไรจากข้างนอกเลยครับ เรื่องนี้เปรียบเทียบง่ายมากเลยครับ ถ้าเราอยากจะถูกลอตเตอรี่เนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ ก็คือต้องเดินไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนใช่ไหมครับ โชคเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้น การลงมือทำเนี่ยแหละครับคือขั้นตอนแรกสุดที่ขาดไปไม่ได้เลยจริง ทีนี้แล้วเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างโชคเนี่ยมันคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ ทัศนคติของเรานี่เองแหละครับ มุมมองที่เรามีต่อโลกเนี่ยแหละ ที่เป็นตัวกำหนดเลยว่าจะทำให้เรามองเห็นโอกาส หรือว่าจะเห็นแต่อุปสรรคเต็มไปหมด มีคำพูดหนึ่งของอับราฮัมลิงคันที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาเคยบอกไว้ว่า แทนที่จะบ่นว่าพุ่มกุหลาบเต็มไปด้วยหนาม ให้ดีใจที่ในหมู่หนามนั้นมีดอกกุหลาบ โอ้โห นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ของการเลือกที่จะมองหาแง่ดี และโอกาสที่มันซ่อนอยู่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันจะดูไม่เป็นใจเลยก็ตาม เราจะเห็นเลยนะครับว่าความแตกต่างระหว่างทัศนคติของคนโชคร้ายกับคนโชคดีเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลย ฝั่งหนึ่งก็จะเอาแต่เฝ้ารอบ่นถึงปัญหา แล้วก็จมอยู่กับความกลัว แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะมองหาบทเรียนจากทุกความผิดพลาดเลยนะ แล้วก็กระตือรือร้นที่จะหาโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอด และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเปิดใจให้กว้างอยู่เสมอครับ เพราะยิ่งเราเปิดใจกว้างมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสดีๆก็ยิ่งมีสิทธิ์ไหลเข้ามาหาเรามากขึ้นเท่านั้นเอง พอเรามีทัศนคติที่ดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเปลี่ยนความปรารถนาที่มันดูเลื่อนลอย ให้กลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้จริง ๆ ครับพูดง่ายๆก็คือ นี่แหละคือการสั่งงานให้สมองของเราเริ่มทำงานอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว คือความต้องการที่มันคลุมเครือมากๆ อย่างเช่น ฉันอยากรวยเนี่ย มันไม่มีทิศทางเลยครับ พอภาพในหัวมันเบลอๆไม่ชัด สมองเราก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่รู้จะประมวลผลอะไรต่อ สุดท้ายมันก็เลยไม่เกิดอะไรขึ้นมาสักอย่าง ทีนี้วิธีเปลี่ยนความฝันให้เป็นแผนการเนี่ยมันมี สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ อย่างแรกเลย ระบุให้มันชัดเจนไปเลย อย่างเช่น เปลี่ยนจากแค่อยากรวย เป็นฉันอยากมีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาทให้ได้ภายใน สาม ปี เห็นไหมครับ มันชัดขึ้นเยอะเลย สอง. พอได้เป้าใหญ่แล้วก็ซอยมันออกมาครับ ซอยเป้าหมายใหญ่นั้นให้เป็นเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เราทำได้จริง อย่างเช่น โอเค งั้นต้องเก็บเงินให้ได้เดือนละ สองหมื่นแปดพัน บาท และ สาม คือการตั้งคำถามกับตัวเองทุกวันครับ เพื่อกระตุ้นให้สมองมันช่วยหาคำตอบให้เรา ลองเริ่มต้นด้วยคำถามง่าย ๆ แบบนี้ดูก็ได้ครับ ถามตัวเองทุกวันเลยว่า วันนี้เนี่ยมีอะไรเล็กๆ สักอย่างที่เราจะทำเพื่อเข้าใกล้เป้าหมายได้อีกนิดหนึ่งบ้าง มันอาจจะเป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆก็ได้นะ เช่นการหาข้อมูลอาชีพเสริม หรือแค่ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายดู แค่คำถามง่ายๆ แค่นี้แหละครับ ที่จะสร้างแรงผลักดันให้เราค่อยๆ ก้าวไปข้างหน้าได้ทุกวัน เอาละครับ มาถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อโชคของเราแบบมหาศาลเลย นั่นก็คือเสียงในหัวของเราเองนี่แหละครับ ใช่ครับ ไอ้บทสนทนาที่เราคุยกับตัวเองอยู่ทุกวันนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดการกระทำและผลลัพธ์ทั้งหมดในชีวิตเราเลย เรื่องนี้วินเซนต์แวนโกเคยให้คำแนะนำที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงในใจบอกว่าคุณวาดรูปไม่ได้ ก็จงลงมือวาดซะ แล้วเสียงนั้นมันจะเงียบไปเอง นี่มันแสดงให้เห็นชัดเลยนะครับว่าการลงมือทำเนี่ยคือยาถอนพิษที่ดีที่สุดของเสียงนักวิจารณ์ที่อยู่ในใจ คือในหัวของเราเนี่ยนะครับมันมีเสียงอยู่ สอง แบบตลอดเวลาเลย แบบแรกคือนักวิจารณ์ตัวยงเลย ที่คอยบอกว่า เราไม่ดีพอหรอก เราทำไม่ได้หรอกน่าซึ่งเสียงเนี้ยมันคอยบั่นทอนพลังงานแล้วก็กำลังใจเราตลอด กับอีกเสียงหนึ่งคือกองเชียร์ส่วนตัวของเราครับ ที่คอยให้กำลังใจว่าเฮ้ยลองดูสิทำได้น่าคนที่โชคดีเนี่ยก็คือคนที่เลือกที่จะฟัง แล้วก็ฝึกฝนเสียงที่สองเสียงของกองเชียร์เนี่ยให้มันดังกว่าเสียงแรกนั่นเองครับ มันมีคนเปรียบเทียบไว้นะครับว่าคำพูดก็เหมือนบูมเมอแรง คือไม่ว่าเราจะพูดกับคนอื่น หรือจะพูดกับตัวเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะย้อนกลับมาส่งผลต่อทัศนคติและพลังงานของเราเสมอเลยครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้คำพูดที่มันสร้างสรรค์เลยสำคัญมาก และสุดท้ายเลยนะครับ การสร้างโชคเนี่ยมันยังเชื่อมโยงโดยตรงกับการดูแลตัวเองด้วย ทั้งร่างกายและจิตใจเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะว่าการดูแลตัวเองเนี่ยมันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง เพื่อให้เราพร้อมรับโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตนั่นเอง เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนที่รักตัวเอง ดูแลตัวเองดีๆเนี่ยมักจะดูเหมือนเป็นคนโชคดี เหตุผลก็เพราะว่าพวกเขามีสภาวะจิตใจที่มันปลอดโปร่งครับ ไม่ค่อยเครียด แล้วก็มองเห็นคุณค่าในตัวเองสูง สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มีทั้งพลังและสติปัญญา พร้อมที่จะรับมือกับทั้งโอกาสและความท้าทายได้ดีกว่าคนอื่น ซึ่งการดูแลตัวเองเนี่ยนะครับ มันเริ่มได้จากเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวเลยอย่างเรื่องอาหารการกินนี่แหละครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะ คือมีอาหาร ห้า กลุ่มที่ควรจะจำกัดหน่อย เพราะมันอาจจะไปเพิ่มการอักเสบในร่างกาย แล้วก็ส่งผลเสียต่อการทำงานของสมองได้ มีอะไรบ้าง ก็จะมี ของหวาน เนื้อแดง อย่างพวกหมู เนื้อวัว เนยและมาการีน ชีส แล้วก็พวกของทอดต่างๆ ครับ นอกจากการดูแลร่างกายแล้ว การดูแลความสัมพันธ์ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจมากชี้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยไม่ว่าจะกับครอบครัวเพื่อนหรือว่าคนรัก มันเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความสุขของเราได้มากกว่าสถานะทางสังคม หรือความสำเร็จในอาชีพซะอีกนะครับ เพราะอะไร เพราะสิ่งเหล่านี้มันคือเหมือนตะข่ายความปลอดภัยทางใจของเรานั่นเอง สตีฟ จ็อบส์เคยพูดประโยคที่คมคายมากไว้นะครับว่าเวลาของคุณมีจำกัด อย่าเสียมันไปกับการใช้ชีวิตของคนอื่น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับการสร้างโชคโดยตรงเลยนะ เพราะการใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง มันจะนำเราไปเจอกับโอกาสที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ครับ การพยายามเป็นเหมือนคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับการไปยืนรอโชคแบบผิดที่ผิดทางนั่น และทั้งหมดที่พูดมานี้นะครับ มันเริ่มต้นได้ที่ปัจจุบันเลย มีคำพูดของริชาร์ดคาร์ลสันที่บอกไว้ว่า ปัจจุบันคือช่วงเวลาเดียวที่เรามี และเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราควบคุมได้ ดังนั้นการสร้างโชคเนี่ย มันจึงไม่ใช่การรอคอยอนาคตลมๆแล้งๆเลยครับ แต่มันคือการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ในวินาทีนี้ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้กับตัวเองดูนะครับ ก็คือ มีอะไรเล็กๆ สักอย่างไหม ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้เลย ตั้งแต่วันนี้เพื่อสร้างโชคให้กับตัวเอง เพราะการกระทำเล็กๆ ในวันนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโชคดีครั้งใหญ่ในวันข้างหน้าก็ได้